สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเสกฟู้ดนะคะ ก็จะมาทำขนมสาคูอัญชันนึ่งค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นสาคูเม็ดสีขาวนะคะ เม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างผ่านน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักสาคูให้พองตัวนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไป ความหวานเราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ และตามด้วยกะทิค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยน้ำอัญชันค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงค่ะ คนให้น้ำตาลนะคะ ละลายให้หมดค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่สาคูลงไปค่ะ คนให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวค่ะ มะพร้าวทึนทึกนะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ เราก็จะใส่ ประมาณนี้พอ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะไว้คลุก กับตัวขนมอีกทีค่ะ โอเค เราใส่แค่นี้พอ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ถาดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วก็นำขนมของเราค่ะ ไปนึ่งได้เลยค่ะ เราก็จะตัดเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ สักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย พอให้ขนมของเรามีรสชาติ อร่อยขึ้นค่ะ มันจะได้ไม่หวานโดดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปใส่ถาดนึ่งเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำมาใส่ถาดนึ่งค่ะ ได้ โอเค เดี๋ยวเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำขนมของเราค่ะ ลงไปนึ่งเลยนะคะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ จนกว่าขนมของเราก็จะสุกนะคะ ปิดฝาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดดูนะคะ โอเค จะสุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟก่อนนะ แล้วก็ จากนั้นค่ะ เราก็นำขนมของเราค่ะ ไปพักให้เย็นค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมะพร้าวทึนทึกค่ะ มานึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาทีค่ะ ค่ะ พอเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยเกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เล็กน้อยค่ะ โอเค แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปคลุกกับตัวขนมของเราเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาตัดทานกันเลยค่ะ เราก็จะตัดครึ่งแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมาเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็นำมาใส่กับ มะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่เรานึ่งไว้แล้วค่ะ โอเค จากนั้นเราก็นำไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมสาคูอัญชันนึ่งของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ